สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพามาดูต้นลูกไม้เมล็ดต้นหนึ่งซึ่งตอนที่เป็นน้องเป็นใบเบี้ยอยู่เราแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับ ว่าน้องจะเป็นยังไง อ่ะเพื่อไม่เสียเวลามาดูเลยนะครับ คือต้นนี้นั่นเอง ทุกท่านดูนะครับ เห็นใบนี้ไหมครับ นี่คือใบที่น้องมาใหม่ๆ โผล่มาใหม่ๆจะเป็นเขียวๆแบบนี้เลยครับพี่น้อง แล้วใครจะคิดว่า เนี่ยพอโตขึ้นมาเลี้ยงได้สักระยะหนึ่ง น้องจะออกมาเป็นใบแบบนี้ นี่คือความไม่แน่นอนนะฮะของบอนสีลูกไม้เมล็ด ที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูเนาะ เพราะว่าบางทีน่ะเราเห็นน้องเด็กๆขี้เหร่ใช่ไหม แล้วเราก็ตัดสินใจเอาทิ้งเลยอย่างเงี้ย บางท่านที่มีต้นสวยๆเยอะๆอ่าท่านก็อาจจะไม่เสียดายนะครับก็อาจจะคัดทิ้งคัดทิ้ง มีพื้นที่เยอะอย่างเงี้ย แต่ผมเห็นแล้วนะครับน้องน่าจะมีแววดี นี่นะ ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสเนาะนี่เนาะ นี่นะครับก็ขอให้ดูไว้ว่า ตอนเด็กๆอีกแบบหนึ่ง พอขึ้นมาเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่คือลูกไม้เมล็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นใบใบหอกแหละดูทรงแล้ว รอติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ